สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเจอในเรื่องของการดูแลต้นหอมนะ ใครที่ปลูกต้นหอม กำลังปลูกใหม่ใช่ไหมต้นหอมกำลังโตเลย แต่ว่า ต้องการจะเร่งให้เขายืดให้เขายาว ให้เขาต้นอวบนะครับ มีวิธีการไหม มีนะครับวิธีการนะครับ เพื่อนๆใช้ตัวนี้นะ นี่ กล้วยสุกนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่ากล้วยสุกจะมีธาตุโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยในการบำรุงลำต้น บำรุงใบนะครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้เป็นอย่างดีเลยนะ หรือใคร ไม่มีเวลาในการทำน้ำหมักกล้วยสุกก็สามารถใช้กล้วยแบบที่ผมทำเลยนะครับ จะมีส่วนผสมอีกตัวหนึ่งคือ น้ำหมักจากเปลือกไข่นะครับ แล้วก็น้ำหมักข้าวบูด ตรงนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ ใครที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม ไม่ค่อยมีเวลาในการทำใช้กล้วยนะครับ ต่อน้ำ2 ลิตรนะ1 ลูกต่อ1 ลิตรนะครับ ทำแบบผมก็ได้ง่ายๆ ขยำกล้วยสุกไปเลย แต่วิธีการนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีมดขึ้นมา มันจะมีมดขึ้นมาในกระถางนะครับ มีแน่นอน 100% เพราะว่าความหวานของกล้วยนะครับ เรียกมดไม่เป็นอย่างดีนะครับ แต่ถ้าใคร ยอมรับได้กล้าเสี่ยง มีวิธีการกำจัดมด ก็ทำได้นะครับ แต่พืชผักมันจะงามมากเลยนะ เนี่ย ง่ายๆนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ผักงามมากแต่ว่า มดจะเยอะ น้ำหมักเปลือกไข่หมดแล้วเนี่ย ใส่ไปครับ ต่อไปจะเป็นน้ำหมักจากข้าวบูดนะครับ ข้าวบูดก็ได้จากการหมักของข้าวนะ เนี่ยข้าว หมักไว้เลยนะครับ ตักมาสักหนึ่งถ้วย ใส่อย่างนี้เลยทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน สูตรเนี้ยเร่งหอมให้โตเร็วมากๆนะครับ เนี่ยประเภทพวกนี้นะ ตักมาเลย1 แก้วนะครับ แต่ไม่ต้องใช้เยอะนะ ใช้แค่แก้วเดียวพอนะครับ อันนี้หอมผมเพิ่งปลูกใหม่นะ ก็ได้เหมือนกัน ต้นหอมที่ปลูกแล้วไม่โตใช่ไหมแค่แกรนนะครับ นำตัว น้ำหมักของเรารดได้เลย อย่างละแก้วพอนะครับ นี่ ผมถึงบอกว่า มันจะมีมดขึ้นมา แต่ว่ามันก็คุ้มนะ ถ้าใครยอมรับได้นะ มดขึ้นมาแน่นอนนะครับ แต่ว่า ถ้าสามารถยอมรับกับการวิธีการป้องกันมด วิธีการป้องกันมดได้ก็คือคุ้มนะครับ รับรองเลยว่าแตกใบเร็วมาก แตกกอเร็วมาก ประเภทที่ต้องการแตกกอใช่ไหม ปลูกหอมติดแล้วนะครับ อยากจะเร่งหอมให้มันโตนะครับ รดไปเลยอย่างละแก้วพอนะ แล้วต่อไปก็รดน้ำตามปกตินะครับ ต่อไปเราก็หาวิธีการกำจัดมดเองนะ <laughs> หรือใครไม่มีวิธีการกำจัดมดก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมมีวิธีการ เพราะว่ามดแต่ละสวนนะครับ ความมึน ไม่เท่ากัน ใช่ไหมใครคิดเหมือนผมบ้าง มดแต่ละสวนความมึนไม่เท่ากัน บางสวนก็ กำจัดง่ายดูแลง่าย บางสวนนี่โอ้โห มึนมากเลยมด ยังไม่พอเพียงแค่เร่งใบหอมนะครับ น้ำหมักของเราตัวนี้ยังสามารถช่วยในการเร่งใบ ประเภทผักชีฝรั่งได้อีกด้วย เนี่ยเหมือนกันนะครับรดสูตรเดียวกันเลยอย่างละหนึ่งแก้ว แล้วก็ยังสามารถที่จะรดกับใบมะกรูดได้อีกด้วยนะครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกแหละ ยังไงมดก็ต้องมาใช่ไหมหวานขนาดนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู วันก่อนทำคลิป วิธีการทำ ทรงพุ่มให้กับต้นมะกรูดนะครับ ก็ผ่านมา2 วัน ก็ น้องเริ่มมีการแตกยอดขึ้นมานะ จะเห็นไหม มีการแตกยอดแตกพุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะ นี่ ทำมะกรูดให้เป็นทรงพุ่มนะครับ ให้เป็นทรง อ้าวผมยกไปไหนแล้ว หาไม่เจอ <laughs> เหมือนกันนะครับรดได้เหมือนกัน อย่างละแก้ว เร่งใบให้เป็นอย่างดีนะครับ เนี่ยวิธีการง่ายๆนะครับ ที่ น้อยคนจะรู้นะครับ จะมีแต่คนที่ ทำเกษตรเท่านั้นที่รู้นะครับ คนที่ลองผิดลองถูก เขาจะรู้ว่าทำยังไงให้ใบต้นหอม ใบพืชของเรามันโตมันงาม มันไม่หักมันไม่งอนะครับ ไปลองทำวิธีการนี้ดูนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะ จะได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องสมาชิกเกษตรของเรานี่แหละไม่ใช่หรอกนะครับ จะได้มาปลูกผัก แบบไม่ต้องลุ้นอ่ะปลูกผักแล้วก็มันต้องได้ผักที่กินได้เนาะ มันต้องได้ผักที่มันงามๆแล้วคนปลูกมันจะมีแรงเนาะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าผมจะมานำเสนอวิธีการทำเกษตรในรูปแบบไหน วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ